สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาบอลครับ
มาบอกเป็นเบียร์ทำไมวังวาลี
พาพี่พี่น้องครับมาอยู่ที่วัดบางท่านครับ งานกินข้าวสลากวัดบางท่านครับผม พบกับวงดนตรีดาวเรืองครับ
น้ำบ่ได้บ่
ชบ ชบชบชบ
น้อย มาจากที่ไหนว่า เฮ้ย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 จะเอ้ารำเป็นดงหน่อย
ดาวเรืองครับ
เป็นน้ำมาท่วมนา ให้ถึงน้ำตา ไหล นอง
ชบ
หวังสิแต่งกับน้องเดือนสิบสองสัญญาว่าวัน
ชบ
ขายข้าวในนา แล้วจะมาสู่ขอชาติใด เก็บเกี่ยวไปเมื่อไร อายจะไปจัดงานวิวาห์ เห็นน้ำมาท่วมนา ก็เป็นสัญญา กับคนดี อายก็เปลี่ยนทันที ยอมบอกเพียงเงินทองดัง
ชบชบชบ
วันจะขายข้าวจึงต้องเศร้าเพราะน้ำท่วมนา ก็เลื่อนเอาไปปีหน้า อายจะมาสู่ขอน้องนาง เอาฝนตกพรำพรำเชื่อ น้ำมันไหลท่วมบ่า ไหลล้นพ้นท่วมทุ่งนา ไหลท่วมบ่าไหลท่วมดงนอน นาคงนาคา เข้างานนา ต้องตายแน่นอน นาอายน้ำท่วมทุกคน นาก่อน
อ่อน
ทรงไม่เห็นใจ
เห็นใจ
เห็นน้ำมาท่วมนา
ชบชบชบ
ขอเพียงสัญญา สิได้บอกขอให้น้องขอให้รอ จะไปขอน้องนางปีใหม่
งานกินข้าวสลากครับวัดบางท่านครับผม
ปีนี้ผิดหวัง แต่ก็ยังปีหน้าต่อไป
ชบชบชบ
น้ำเก่ง ก็ทวงดังใจ อายจะไปสู่ขอน้องนาง ให้ใจรับมาเด้อสูปีหน้าปีไหนถ้ามาไหนจะรับก็ได้แล้ว
ชบชบ
ให้ใจรับนั่นมีแรงเนี่ย
งานกินข้าวสลากครับวัดบางท่านครับชบชบ
ถ้าพ่อคนนี้รับมาได้ตีพ่อก็ได้ ตบปาก
<laughs>
พอคนตกรำครำน้ำมันไหลท่วมป่า ไหลล้นพื้นท่วมทุ่งนา ไหลท่วมป่าไหลท่วมดงดอน นาทุ่งนาทางเข้างามงามต้องตายแน่นอน
เชิบเชิบวงดนตรีดาวเรืองทุ่งเสลี่ยมครับผม
นาอาย น้ำท่วมจะบ่ งามหมด สุขใจเห็นใจ เห็นน้ำมาท่วมนาขอเป็นสัญญา สิใจ บอกขอให้น้องคอยรอ จะไปขอน้องนางปีใหม่ ปีนี้ผิดหวัง แต่ก็ยังมีหน้าต่อไป น้ำแก่ง บ่ท่วมดังใจ อายจะไปสู่ขอน้องนา
เชิบเชิบ
ขอเสียงวัยรุ่นหน้าเวทีหน่อยรุ่นแรกนะ
งานกีข้าวสลากครับวัดบางท่านครับผมบรรยากาศอยู่ที่วัดบางท่านนะครับ
จ้า มามามาแล้ว
บรรยากาศอยู่ที่วัดบางท่านครับผมงานกีข้าวสลากครับ
ผ่านไปครับน้ำท่วมนา จากใจลองเดี๋ยวสี่สามสองสามปีมาลองมาได้ยุพอ
บรรยากาศอยู่ที่วัดบางท่านนะครับ งานกีข้าวสลากครับผม
เผา เดี๋ยวค่ายเกี่ยวว่าข้าขอลง บ้านทุ่งเสลี่ยมครับกุมภานะกุมภาคำว่าเมามาสั่งพี่น้องครับน้องสาวขอมาด้วยแม่กิมล้วนนะห้าสิบรอบนะครับแม่กิมล้วน
บรรยากาศครับ อยู่ที่วัดบางท่านครับงานกีข้าวสลากครับ
และก็หมวดชาญคุณสำราญโนพลนะครับหนึ่งร้อยรอบและก็ของหมวดเจริญบุญจูบุตรแห่งหนึ่งร้อยรอบนะอาจจะไปเต้นกันมาได้ช่วยกันเมา
ครับพี่น้องครับมามวนๆครับผมงานครับ
ถ้าตังมันนักกับมือนักร้องนักดนตรีแดนเซอร์พงเด้อเป็นมันเหลือเศษเศษมาแน่
อยู่ที่งานครับ วัดบางท่านครับงานกีข้าวสลากครับ
อาเชิญเลยครับสามพี่น้องครับช่วงนี้หลายๆท่านนะครับที่ช่วยกันเมามานะครับสนุกสนานกันนะครับช่วยกันม่วนช่วยกันวันนี้อากาศของฮ้อนฝนมาตกฝนจะตกประมาณบ่ายสามก็เป็นอย่างลำไปเรื่อยๆบ่ฮ้อน
พบกับวงดนตรีเราเรื่องครับทุ่งเสลี่ยมครับผม
เอาสามพี่น้องจัดคือกับจำพุนจำปายจำปี สักบึกเนาะหน้าเวทีเนาะ Ising pantan lagi luar gising ngomong kacuk ina tade madang kising cemenake memang kacuk ina tade leci matang lagi luar gising ngomong kacuk ina tade madang kising cemenake มังปจุกะอินาตาเออิจีมันทันรังกิรุระเกเสเอายกแม่มึงยก เฮ้ย
เชิบเชิบเชิบ
มีเอวใส่เอวมีตูดใส่ตูดเด้อ
เชิบเชิบเชิบ
สุเดนกิอันละกันนาสมอเทนาโกกีจิมาตโมเทสุเดนกิอันละกันนาสมอเทนาโกกีจิมาตโมเทตาจานาระกุจังกุจังโกโนอาไปโคจังโนอามาโกจิโนจิมาเปสังโนเนโงจิกิจะกังจุกะเนนาตาเออัจจิปุเกสังโกโนปันจิมังกุจุกะเนนาตาเออิจิมันทนารังกิรุระเกสเอา
เชิบเชิบเชิบ
เอา เอาเด็กแม่ผมเอง จุนาเฮ อหิกมาบันทานกิมันนามีอาโกติเนจุนังเฮ อหิกมาบันทานกิมันนามีอาโกติเนปยาปยาบุตาโตนาเจงเจงโลนิปันโลเนงเนโจโกตาเออาจิปุเกสัพพะโนปัญจิกิมังปจิกะอินาตาเออาจิปุเกสัพพะโนปัญจิกิมังปจิกะอินาตาเออิจิมันทนารังกิรุระเกส
เขาสลากวัดบางท่านครับผม
โอ้ยเรางามเลยก่อน เวรนี่เวรอันใดที่ได้เคยทำ ต้องทนรับกรรมทำกรรมใดมา นอนตื่นนอนตอนเช้าหุงข้าวหาปลา สบายนักหนานั้นเธอเมียเรา ลูกเต้าเจ้าก็ไม่สนเจ้าคนนาว่าแต่เราคนนาสีสาวให้เรารำคาญเมียนางเมียนี่ไงไม่เคยทำงานการเรือนนั้นบ้านนั้นไม่เคยมีเออ ตั้งหัวก็กูนี่ล้างจานก็กูนี่ซักผ้าก็กูนี่ที่รับที่นอนก็กูนี่ อะไรก็กูนี่ นางเมียคนนี้นั่งกินนอนกิน อย่าไปถือศีลในสีเพกา เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เวรนี่เป็นอันใดที่ได้เคยทำ ต้องทนรับกรรมทำกรรมใดมา นอน ตื่นนอนตอนเช้าหุงข้าวหาปลา สบายนักหนานั้นคือเมียเรา ลูกเต้าเจ้าก็ไม่สนเจ้าพุทธาวาแต่เราพุทธาสีเศร้าให้เรารำคาญมี นางเมียนี้ไม่เคยทำงาน เรื่องนั้นมันนั้นไม่เคยมี ทำครัวก็กูนี่ล้างจานก็กูนี่ซักผ้าก็กูนี่ที่รับที่นอนก็กูนี่ อะไรก็กูนี่ นางเมียคนดีนั่งกินนอนกิน
วงดนตรีดาวเรืองทุ่งเสลี่ยมครับผม
อย่าไปถือศีลในสิเวรกรรม ลา ลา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  ลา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  ลา ลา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  ลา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  ผ่านไปครับ สวยขยี้ใจสาววังวารีฟอมา นายอยู่ในสาววังวารี
งานครับ
นั่นตะกี้อื่นแต่เดิม
ประเพณีกินข้าวสลาก วัดบางท่านครับ
ให้อย่าสวย
พบกับวงดนตรีเราเรื่องทุ่งเสลี่ยมครับผม
ครูแดงนะครับรับเหมาของครูแดง
วงดนตรีเราเรื่องทุ่งเสลี่ยมครับ
ของครูแดงคุณนิกรคุณบุญเทียมคำพิระยศ
วงดนตรีเราเรื่องทุ่งเสลี่ยมครับ
รอบเหมาใจเย็นๆ
ประเพณีท่านก้อยสลากครับวัดบางท่านครับผม
และก็ของ
พี่น้องเอฟซีครับมามันมวนน้ำกันครับ
ของน้องกัปตันนะครับปาทวงศ์
มามันมวนน้ำกัน
และก็ของ ของไผ่ใจเย็นๆเลยใจเย็นๆของแม่ติ๊บนะครับพอสุขแม่ติ๊บขับมงใจเอาสวยขยี้ใจขอเสียงหน่อย กลับไปบ้านท่านดีกันนะ
สวยขยี้ใจสาวไม่หาการมา ลูกติด ส่งละกันในเขินเขินสวยเหลือเกินอยากเดินใกล้ชี แม่เจ้าที่มีลูกติดก็บ่ได้เพลงกับคุณใดใดมาสวดส่ง องค์เอวเบยอลังการสร้างทับ ลี สนองวาสนาของไทยนี่นาได้ไหมคนดี สิมีบุญบ่นอชาติ สิได้ปายสีสุขวัน รับนา
ขอเสียงหน่อย
หวังรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมยายเลย หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านแม่ผู้ชายแม่สตรี มือสอง สงก็พี่หน่อยก็คิดสว่างเอา มือ ยอดดวงใจได้ผลรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพลา ให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หลอกลาคนดี มาพบกับคนสวยได้เวทีทุกๆท่านในวันนี้ยังไงนะครับ หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอมยาเย หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่จะเคยมือสอง ต้องเข้าพี่ในนกคิดว่าเอาบุญ หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยาเย หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งเข้าพี่หน่อยน้องคิดว่าเอาบุญ ยอดดวงใจได้ผลรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกมาหรอกนะคนดี ยุติกับเป็นแม่ไม้มาเอากับอา นะไม่ออกยาเย มาเอากันลงได้ลงได้เลยนะครับ
ขอเสียงอายุคนห้าสิบหน่อยเร็ว
ปล่อยไปแล้วมีก็คนหนุ่มๆทำงานนะครับคุณหมอ
ไม่เต้าหนุ่มๆนะ ห้าสิบผมมีเต้าหกสิบ ห้าสิบก็เลยไปยกไม่ยกถ้าหกสิบนี่ยกหมดเลย เอาสามสิบสามสิบ อะไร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  อันนั้นก็มาถึงนะว่าเลย รักบ่าวอีสานใต้ครับเราบ่าวเมืองตรงนี้ของนสจินตนากุลบุตรนะครับ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับเยี่ยมนาเจอกันไหมครับ คลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม
กุลบุตรนะครับ